สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับวันนี้มีรถสวยพร้อมใช้นะครับมารีวิวหนึ่งคันนะครับคันนี้เป็นรถรุ่นนิยมนะครับฮอตฮิตเลยนะครับสำหรับตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ แอล สามหกศูนย์แปด ตัว ดี ที นะครับเป็นรถไถขนาดกลางนะครับเหมาะสำหรับงานนา งานไร่งานสวนหรือทาง เอฟ ซี ทางใต้นะครับก็ต้องการเอาไว้ตัดหญ้านะครับตัวนี้เป็นรถเช็คใหม่บิ้วใหม่เก็บงานใหม่นะครับรถสวยๆเลยนะครับราคาเพียง สามแสนกับ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับไปแล้วนะครับหนึ่งคันคันนี้เพิ่งคลอดนะครับเพิ่งออกมาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับตัวนี้เราแถมท่อลั่นทุ่งให้หนึ่งใบนะครับเสียงก็จะลั่นๆหน่อยนะครับเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับน้ำมันไฮดรอลิกน้ำมันเครื่องนะครับกรองเครื่อง จุดต่างๆนะครับตัวนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับแป๊บนะครับไฮดรอลิกนะครับตรงนี้เปลี่ยนใหม่นะครับลูกปืนล้อซีลล้อลูกหมากซ้ายขวานะครับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับสลักคานใบมีดสลักคานล่างนะครับตัวนี้เปลี่ยนใหม่ครับรถคันนี้นะครับใช้งานอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ชั่วโมงการทำงานนะครับท่อนคลัตช์ครับสบายใจได้เลยครับตัดท่อนเรียบร้อยนะครับใช้กันอีกยาวๆนะครับคลัตช์นิ่มๆนะครับมาพร้อมกับผานพรวนนะครับหกใบยี่สิบสองนิ้วชุดท้ายนะครับตัวนี้ทีมช่างเรา เก็บงานให้ใหม่ทั้งหมดนะครับไฟเลี้ยวไฟท้ายไฟสปอตไลท์นะครับใหม่ครบเซตเลยนะครับราคาเพียง สามแสนเก้าพัน บาทครับเดี๋ยววันนี้ช่างน้อยทดสอบระบบแบบเต็มระบบให้ดูครับไป แน่นๆครับเต็มสูบนะครับระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับ นี่ครับ ใบดันครับอันนี้หางครับ เป็นพวงมาลัย power ครับเครื่องยนต์สามสูบนะครับสองเพลา โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเครื่องยนต์เป็น direct injection ครับระบายความร้อนด้วยน้ำแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยครับเดี๋ยวดูระบบ โฟร์ wheel กันเลยครับทีแรกนะครับ นี่ครับแรงๆครับแรงๆครับอ่า เอาจักรอบหน่อยจักรอบอ่าชัดเจนไปเลยนี่ฮะไม่มีลั่นไม่มีดอนครับเกียร์นะฮะขออีกรอบนึงครับ อืม อ่านะฮะอันนี้คือทดสอบให้ดูชัดเจนครับว่า โฟร์ wheel เราใช้งานได้ปกติครับเป็นรถเครื่องยนต์สามสูบนะครับสองเพลา โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ ดูงานไถครับ ไม่ต้องรอนะครับคันนี้นะครับสามารถจัดส่งได้เลยนะครับรถเช็คสภาพเรียบร้อยนะครับ สวยๆพร้อมใช้งานครับยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่ทั้งระบบนะครับรถสวยๆสภาพพร้อมใช้งานแบบนี้นะครับราคานะครับพอฟังนะตัวนี้นะครับ สามแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเช็คเก็บงานให้พร้อมใช้นะครับตัวนี้รถจดทะเบียนปีห้าสี่ครับ คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปดครับตัว ดี ที ครับสวยๆนะครับ พร้อมใช้งานครับแรงๆเลยนะครับตัวนี้นะราคา สามแสนเก้าพัน บาทครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับ เพลาท้ายเปลี่ยนใหม่นะครับตัวนี้ปั่นเลย ครับ หางสวยนะครับยกตัวขึ้นล้อลอยครับเพื่อเช็คนะครับในส่วนของ คานหน้าลูกปืนล้อหน้านะครับอ่าไม่นะครับชั่วโมงความร้อนนะครับขึ้นปกตินะครับ control นะครับตัวนี้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับอ่า อ่าแน่นๆครับสายแบตพวกแบตนะครับเราจัดการให้ใหม่ทั้งหมดนะฮะ อ่าดูน้ำหม้อน้ำนะครับ อ่าน้ำหม้อน้ำครับอ่าเร่งเร่งเร่ง โอเคนะครับทีนี้ดูเครื่องยนต์ครับ นะครับเครื่องไม่มีดันนะครับน้ำไม่น้ำไม่ดันนะครับเครื่องนะครับไม่ไอ น้ำไม่ดันเครื่องไม่ไอ <laughs> อ่ะตัวนี้นะครับก็เช็คสภาพให้พร้อมใช้เรียบร้อยนะครับใหม่ๆสวยๆนะครับอ่าดูปืนล้อหน้าแน่นๆนะครับ ช่างน้อยการันตีเลยว่าลองแล้วนะครับเทสแล้วนะครับถือว่าผ่านนะครับรถถือว่าโอเคนะครับเบาะตัวนี้ก็ใส่เป็นเบาะใหญ่ให้เลยนะครับนิ่มๆเลยนะครับใครที่หารถไว้ใช้งานนะครับตัวนี้จะเป็นเกียร์เร็วแล้วนะครับก็จะต่างกับสามสิบสี่แรงนะครับถ้ารถตัวธรรมดาสามสิบหกแรงนะครับตัวนี้รุ่นนี้ถ้าไม่ปรับสภาพนะครับราคามันก็จะอยู่ที่ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น ครับแต่ตัวนี้เรามีต้นทุนครับในการปรับสภาพใหม่ทั้งหมดแค่ยางใหม่สี่เส้นก็คุ้มแล้วครับเราไปใช้งานครับสวยๆนะครับเหมือนรถใหม่ครับตัวนี้นะครับราคาเพียง สามแสนกับ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุดโอนครบนะครับดูควันครับสังเกตที่ควันนะครับดันหนักๆควันไม่มีไหลนะครับอ่า นี่ครับ เทสให้ดูกันเลยครับ อันนี้คันคันมาคู่กันนะครับ อ่าคันที่ทำเสร็จแล้วคู่กันที่ลงคลิปไปเมื่อวันก่อนนะครับอันนี้ก็ติดจองแล้วครับ เอฟ ซี จากอุดรมาจองนะครับ อันนี้ก็เพิ่งเสร็จครับอีกหนึ่งคันนะครับ ก็จะมีขึ้นมาอีกหนึ่งคันนะครับสามสิบหกตอนนี้ก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ